สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ก็อยากได้ปืน PSG-1 ที่มาใหม่นะครับผม CERBERUS นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆให้แบบเราไปสุ่มเอานะครับผมสุ่มแคปซูลเอาหรือว่าอ่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง CERBERUS เหมือนกันนะครับผมเพื่อนก็ให้ไปเปิดเอานะผมก็ได้เติมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้มีอยู่ DE อยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบ นะครับผมแคปซูลนะมาดูกันว่าเนี่ยประมาณแค่นี้เลยครับผมสี่สิบกว่าเนี่ยผมจะหมดไปกี่เหรียญนะครับผมกี่แคปซูลลักกันนะครับผมมันมันมา มาดูกันว่าผมจะหมดไปเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้มันกระดิกนิดนึงนะผมมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมมาลุย กล่องแรกครับผมโอเคเจ็ดวันครับผม ต่อมาครับผมเพื่อนๆโอ้โหหนึ่งวัน ถาวรเนี่ยมีไหมนี้ เจ็ดวัน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง สีดำนะครับผมเพื่อน หนึ่งวัน เอ็ม สี่ อีกแล้วครับผม PSG-1 CERBERUS มาเพื่อนถาวร เอ็ม สี่ ดำถาวรก็ได้มาพอได้ขายทิ้ง กันระเบิดเพื่อนครับผม เฮ้ยได้ถาวรครับผมเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยครับผม เขย่าไปเท่าไหร่เนี่ยเก้าเหรียญนะครับผมร้อยยี่สิบนะผมมีร้อยยี่สิบผมก็ได้เขย่าไปเก้าเหรียญนะครับผมประมาณนี้ นี่นะครับผมเหลืออยู่ร้อยสี่นะจากร้อยยี่สิบนะครับผมก็จะเก็บไว้ นะครับผมไปเราไปลุย เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง กันหน่อยนะครับผม CERBERUS นะครับผมเป็นอันนี้ก็คือแบบ DE ผมก็มีอยู่ สองหมื่น กว่านะครับผมก็ซื้อได้ประมาณสิบห้ากล่องแล้วกันนะ ผมจะซื้อห้ากล่องก่อนนะครับผมเพื่อน ไปห้ากล่องแรกครับผมยังไม่เปิดนะผมจะเปิดทีเดียวสิบกล่องเลยนะครับผม ซื้อกล่องที่สองนะผม ก็เหลือ DE อยู่ หมื่นสองพัน นะ เนี่ยมาเปิด อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่นี่นะครับผมช่องนี้เดียวกันนะครับผมเนี่ยก็ผมจะ กดครั้งแรกก่อนแล้วกันนะเห็นหลายๆคนบอกว่าให้กดครั้งแรกก่อน นะครับผมเพื่อนมีคนบอกว่าเปิดเปิดกล่องเดียวก่อนนะครับผมนะมาดูสูตรที่เขาว่ากันหน่อยนะผมนะเห็นไหม เห็นไหมไม่เห็นได้อะไร มาเราก็เขาบอกว่าให้ให้เปิดกล่องเดียวก่อนแล้วก็ลอก ล่อล่อล่อหนึ่งกล่องก่อนนะผมแล้วก็ซัดเก้าเลยมาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับผมสูตรที่หลายๆคนบอกผมมานะครับผมเพื่อนมา ถ้าได้จริงก็คือดีนะครับผมเพื่อนก็จะไม่ได้ซื้ออีก มาดูกันนะครับผมนะ ไม่ได้ครับผม ก็คือ มันก็แล้วแต่ดวงด้วยนะเพื่อนๆนะก็ดวงดวงผมมันไม่ได้ครับผมมา ก็ซื้ออีกหนึ่งกล่องนะผมห้ากล่อง ห้าลูกระเบิดนะครับผมเพื่อนนะมาดูกันห้าลูกระเบิดนี้จะได้ไหม มาขอให้ได้เถอะเพื่อน ดีหมดแล้ว งบมีแค่นี้นะครับผมเพื่อน เรียบร้อยไปครับผมไม่ได้นะครับผม <laughs> ก็ผมไม่มีดวงนะครับผมวันนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมก็จะพยายามมาเอาเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะผมความเกลือแล้วก็ผมได้ พี จี อยู่นะผมได้ พี จี CERBERUS นะครับผมมาเป็นที่เรียบร้อยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ